รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ย้อนกลับไปดูตอนเด็กๆนะครับก็คือพ่อจะเป็นรปภส่วนแม่ก็จะเป็นกรรมกรก่อสร้างเงินแบบว่า ยี่สิบสามสิบ บาทจะเติมน้ำมันรถมอไซค์ไปเนี่ยไม่มี ตอนนั้นก็คือเราเเป็นคนที่ไม่มีอะไรเป็นคนจนเนี่ยคนส่วนใหญ่ที่ก้าวไม่ได้ก็คือจะคิดเล็กก็คือมันมันไม่มีแรงมาผลักให้ตัวเองข้ามเข้าจากที่ผมเป็นลูกกรรมกรแล้วเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้เนี่ยเมื่อไหร่ที่คุณชนะใจตัวเองได้เนี่ยคุณก็รวย
สนับสนุนโดย Mitsubishi Mirage Snow Girl สถาบันความงามเมโกคลินิก แปรงสีฟันซิสเทมมา โฟร์โมส จากชีวิตลูกกรรมกร ครอบครัวแตกแยก พบกับความลำบากในชีวิตมากมาย แต่นั่นกลับเป็นแรงผลักให้เขามุมานะทำงานทุกอย่างเพื่อแลกเงิน และใช้เวลาเพียง ห้า ปี เปลี่ยนฐานะจากลูกกรรมกรยากจน กลายเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ สร้างรายได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท ด้วยวัย สามสิบหก ปี สุวิจักร ศรีอารี สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอายุน้อยร้อยล้าน รายการธุรกิจเพื่อคนรุ่นใหม่ที่จะจุดไฟ เติมฝันอย่างมั่นใจ ให้คนรุ่นใหม่รวยได้ กับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ที่หลายคนใฝ่ฝันอยากจะทำ แต่ต้องล้มเลิก เพราะคิดว่าเป็นธุรกิจที่ต้องใช้เงินทุนมหาศาล แต่สำหรับผู้ชายคนนี้ เขาเริ่มต้นธุรกิจจากศูนย์ เป็นเพียงลูกกรรมกรยากจน แต่ศึกษาหาความรู้ ทุ่มเทใส่ใจในงาน ทำให้เขาสามารถสร้างอาคารพาณิชย์ และพัฒนาต่อยอดนำไปสู่ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ มูลค่านับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท เคล็ดลับความสำเร็จของเขาคืออะไร ตามพิธีกรของเราไปพบคำตอบกันเลยครับ
คุณเกมสวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับผมสวัสดีครับ
โอ
ะโอ้เจอตัวแล้วค่ะ
สวัสดี้ครับ
ครับน้องยิบครับนี่อายุน้อยร้อยล้านคนแรกรอบดึกของเราในวันนี้คุณเกมครับ
ไม่เห็นจะดึกเลยค่ะพี่ก้อง
ใช่แล้วเบาๆ
สว่างมาก
ครับ และที่ต้องสงสัยมากๆเลยนะคุณเกมครับมายืนกลางแดดแบบนี้ไม่ร้อนเหรอครับ
ครับ ก็นิดนิดหน่อยครับนิดหน่อย
อากาศกำลังดีค่ะ เราต้องมายืนริมแม่น้ำ
ใช่
ครับผม
และนี่ครับ
ใช่ค่ะ
ทราบมาว่าดูแลธุรกิจอยู่หลายอย่างด้วยกัน ตอนนี้คุณเกมไม่ทราบว่าดูแลธุรกิจอะไรอยู่บ้างครับ
อืม
ก่อนหน้านี้ก็คือจะทำหนังสือมานะครับ แล้วก็มาทำเป็นธุรกิจอสังหานะครับ จะแบ่งเป็นส่วนเอ่อสองส่วน ก็คือส่วนแรกเนี่ยจะเป็นบริษัทรับสร้างบ้าน
ครับ
อืม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือทางตัวเองก็จะลงโครงการโปรเจกต์ของตัวเอง
โห
งั้นถามจริงๆครับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่ทำครับ
ครับ
ตอนนี้ไม่ทราบว่ามูลค่าธุรกิจนี้ประมาณเท่าไหร่ต่อปีนะครับ
ก็น่าจะร้อยกว่าล้านนะครับ
อืม
ร้อยกว่าล้านต่อปี
ครับ
คุณเกมไม่ทราบตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ สามสิบหก ครับ
พี่ก้องคะยิบว่าเอ่อเราควรจะไปหาที่สบายๆนั่งคุยกันนะคะ
จริงด้วยครับ
ใช่
ครับผม
เชิญเลยครับ
ค่ะ
โอ้น้องยิบครับเปลี่ยนแปลงเวลาใหม่ดูพวกเราแต่งตัวกันภูมิฐานขึ้นนะครับเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ สถานที่ก็ดูดีด้วยค่ะพี่ก้องคะ
โอ้โห ริมแม่น้ำเจ้าพระยามองเห็นสิ่งก่อสร้างต่างๆมากมายเลยล่ะครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ได้เวลาแล้วเมื่อกี้นี้ยิบโยงมาแล้วค่ะพี่เกมคะคือพวกเราอยากรู้มากว่าโดยปกติเนี่ยคนที่ทำธุรกิจที่เรียกว่าอสังหาริมทรัพย์ดูยิ่งใหญ่มาก แล้วคนคิดว่าพื้นฐานน่ะคนทำเนี่ยที่บ้านน่าจะต้องมีเงินอยู่แล้ว แต่ว่าพี่เกมเนี่ยเริ่มต้นจากการเป็นลูกกรรมกรจริง
ใช่ครับ ย้อนกลับไปดูตอนเด็กๆนะครับ ก็คือพ่อจะเป็นรปภส่วนแม่ก็จะเป็นกรรมกรก่อสร้างเขาเขาจะแยกทางกันตั้งแต่เด็ก
ๆค่ะ
ผมก็จะอยู่เอ่ออยู่กับยายที่บ้าน
พอจะเล่าได้ไหมครับ ตอนเด็กๆเนี่ยเติบโตมาเป็นยังไงถึงมาเป็นทุกวันนี้ได้อะครับ
ครับก็คือตอนเด็กๆเนี่ยเหมือนว่าถูกทิ้งไว้จากตรงนั้นเนี่ยผมมาเรียนที่กรุงเทพนะครับผมตอนที่มาเรียนที่กรุงเทพเนี่ยพ่อกับแม่เนี่ยจริงๆเขาไม่อยากให้เอ่อผมเรียนหนังสือ
ค่ะ
แต่คือเราก็อยากจะเรียน
ค่ะ
เสร็จแล้วเรากู้เงินรัฐบาลเรียน แล้วก็คือเงินของเงินกู้ของรัฐบาลยังไม่ออกในเทอมแรก มันก็เลยแบบเราไม่มีตังค์ใช้ ก็คือเพื่อนเนี่ยที่มาอยู่หอพักด้วยกันเนี่ยเขากลับบ้าน พอเลิกปุ๊บเพื่อนกลับไปละเรามาถึงห้องเฮ้ยลืมว่าจะยืมตังค์เพื่อน
อืม
ก็เลยตังค์เอ่อเงินผมเหลืออยู่ห้าบาทตอนนั้น
อืม
อ่าเงินเหลืออยู่เหลืออยู่เอ้ยเราจะทำไงดีตอนแรกว่าโหถ้าเกิดซื้อมาม่ากินเนี่ยมื้อเดียวเลยนะคิดไปคิดมาจนนึกออกว่าเฮ้ยพ่อเราเนี่ยอยู่ที่เอ่อสมุทรปราการแถวอิมพีเรียลสำโรงแล้วแล้วก็ลองโทรไปบอกพ่อผมไม่ไม่มีเงินกินข้าวอ่ะผมไปหาพ่อได้ไหมพ่อก็บอกเอามาสิเราก็ผมก็เอาเงินตรงเนี้ยคือโทรไปละบาทหนึ่งเหลือสี่บาทนะครับแล้วก็ผมจำได้ว่าผมนั่งรถไปตอนนั้นประมาณสามบาทห้าสิบพอลงมาหน้าอิมพีเรียลสำโรงเนี่ยมันอีกประมาณสักเจ็ดแปดกิโลประมาณนั้นนะครับก็คือเหมือนว่าตังค์มันไม่พอละเหลือห้าสิบตังค์อะไรเงี้ยแต่ซื้อน้ำกินก็ไม่ไม่ไม่มีละเราเดินไปตอนนั้นน้ำตาผมไหลเลยนะมันเลยจำฝังใจว่าเราเดินไปเอ้ยเราเห็นคนอื่นเนี่ยเขาโอ้โหน้ำเขากินข้าวในห้องอาหารหรูๆอะไรเงี้ยข้างทางแค่มีกระจกกั้นแล้วความคิดผมมันก็คือหรูแล้วตอนนั้นคือแค่ตังค์เราจะซื้อน้ำยังไม่มีไม่ต้องพูดถึงข้าวตอนนั้น
ครับ
ได้ข่าวว่าส่งเสียตัวเองเรียนโดยการไปรับจ็อบพิเศษด้วย
ใช่ครับก็หลังจากที่ อยู่ปริญญาตรีตอนท้ายๆเนี่ย เราเคยประกวด โดมอนที่นครสวรรค์ แล้วเราได้ได้รางวัลแล้วมีโบโนลิงที่กรุงเทพให้ไว้แล้วก็พาไปประกวดไปขึ้นเวทีไปอะไรเงี้ยนะครับพอเราจบแล้วเนี่ยก็คือเจ้าของธุรกิจคนหนึ่งเขาก็บอกว่า เกมอยากรวยไหมเขายื่นหนังสือให้ผมครับมันเป็นของโรเบิร์ตกิโยสกินะครับ พ่อรวยสอนลูกผมก็เลยเอามาอ่าน
อืม
คืนเดียวผมอ่านจบเลย
ไอ้หนังสือเล่มนั้นนะครับไอ้ที่อ่านเล่มแรกครับพ่อรวยสอนลูกรวยเนี่ยครับมันให้อะไรกับเรามาถึงบอกว่าเปลี่ยนมุมมองของเราไปเลยตลอดกาลจนถึง
ครับ
พลิกชีวิต
วันนี้ครับ
ใช่ครับมันพลิกคือเหมือนว่าพอเราได้อ่านเสร็จแล้วเราทำให้เรารู้ว่า เฮ้ยเราเกิดมาเนี่ยไม่ได้มีใครมาบอกว่าเราต้องจนตลอด
ครับผม
อืม
ไอ้ตรงนั้นนะจุดประกายผมเลยพอจุดประกายเสร็จแล้วเฮ้ยมันเริ่ม เราอยากจะทำธุรกิจแล้วแล้วก็เลยกลับไปอยู่ต่างจังหวัดนครสวรรค์เพื่อนเป็นพนักงานขายรถก็บอกไปสมัครสิ
อืม อืม
เราก็ไปสมัครระหว่างที่เราทำเป็นพนักงานขายรถเนี่ยเราก็ อ่านหนังสือ
อืมเก็บความรู้ไปเรื่อยๆต่อ
มันก็อ่านอ่านอ่าน พอข้อมูลความรู้เราพร้อมแล้วเนี่ย เราก็ถามตัวเอ้ยเราพร้อมหรือยังผมก็เลยว่าเฮ้ยธุรกิจแรกเนี่ย เราจะเริ่มยังไงก็เลยบอกถ้าเกิดเริ่มจาก มันเราไม่มีทุนผมก็คิดว่ามันต้องใช้แรงก่อนใช้ความสามารถคือธุรกิจหรือการธุรกิจอะไรที่มันจะเริ่มจากไม่มีเงินทุนมันจะใช้ความสามารถและแรงงาน
ท่านต้องคิดในสิ่งที่ท่านต้องการ แล้วในที่สุดท่านต้องทำในสิ่งที่ท่านต้องคิด จอร์จ เบอร์นาร์ด ชอว์ จากพื้นฐานครอบครัวที่ไม่มีทรัพย์สินเงินทอง แต่เขาสามารถเปลี่ยนชีวิตจนก้าวมาสู่การเป็นนักธุรกิจร้อยล้านได้อย่างไร พบคำตอบช่วงหน้าครับ
คือเป็นผมเป็นเป็นคนที่แบบว่าชอบลงมือกระทำถ้าเกิดคิดแล้วต้องทำให้ได้คนส่วนใหญ่ที่ก้าวไม่ได้ก็คือจะคิดเล็กเพราะถ้าเกิดคิดเล็กๆทำไปเดี๋ยวก็ตาย
อายุน้อยร้อยล้านชวนคุณผู้ชมร่วมสนุกเมื่อดูรายการจบแล้วเข้าไปกดไลค์และตอบคำถามใน Facebook อายุน้อยร้อยล้าน ผู้โชคดี สิบ ท่านจะได้รับหนังสือไขรหัสขุมทรัพย์เงินล้าน และไขรหัสรวยด้วยจิตอย่างรู้ พร้อมลายเซ็นคุณสุวิจักษ์ศรีอาลีส่งตรงถึงมือคุณจากสำนักพิมพ์ Stock Tomorrow ค่ะ
มันเหมือนว่ามันมีแรงสองอย่างอีกอันหนึ่งความกลัวอันหนึ่งความกล้ามันต่อสู้กันอย่างมหาศาลพอสร้างเสร็จปุ๊บเนี่ยอาทิตย์เดียวมีคนโทรมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเราเราเริ่มได้แล้วอะมันจุดจุดเริ่มต้นเล็กๆที่เราแบบว่า เฮ้ยเราก็ทำธุรกิจได้นะ
หลายคนคงไม่เชื่อว่าชีวิตลูกกรรมกรคนหนึ่งจะสามารถเปิดบริษัทเป็นของตัวเอง และใช้เวลาเพียง ห้า ปี ในการก้าวขึ้นมาเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ มูลค่าร้อยล้านได้อย่างไร อายุน้อยร้อยล้านของเรา พร้อมที่จะเปิดเผยเคล็ดลับคว้าเงินล้านแล้วครับ
แทน
ธุรกิจแรกที่คุณเกมตั้งเป้าไว้ว่าเราจะเป็นนักธุรกิจธุรกิจแรกที่เราฝันเอาไว้คืออะไรครับ
ครับ ได้มีโอกาสมาอบรมที่ฐานเศรษฐกิจ
อืม
ก็เรื่องเอ่อเป็นนายหน้าขายอสังหาริมทรัพย์
อืม
ก็คุยกับเพื่อนมาเลยนะคุยว่าเราจะทำธุรกิจกัน เราจะทำธุรกิจหนังสือเอ่อขายรถและบ้านภาคกลางตอนบน เพื่อนเอ้ยไม่กล้า เพื่อนบอกเฮ้ยถ้าเกิดออกไปเนี่ยเป็นพนักงานขายเรามีเงินเดือนทุกเดือน
อืม
ถ้าเราออกไปข้างนอกเนี่ยเราไม่ได้เงินเดือน แถมเราจะต้องหาเงินมาจ่ายคนอื่นครับ
อะไรคือการตัดสินใจว่าครั้งนี้แหละเราจะลุย
ตรงนั้นแหละมันเหมือนว่ามันมีแรงสองอย่างอีกอันหนึ่งความกลัวอันหนึ่งความกล้า มันต่อสู้กันอย่างมหาศาล
ตอนนั้นคือฝันของเราคือเราอยากเป็นนักธุรกิจประเภทไหนครับอะไรคือที่เราจะไป
ตอนนั้นคือเราไม่คิดเลยนะว่าเราจะทำอะไร แต่รู้ว่าเฮ้ยช่องทางเนี่ย เราจะจะเปิดไปตั้งบริษัทไอ้ทำหนังสือ แต่อีกอันหนึงเนี่ยก็คือแบบว่าลองหาก่อน
อืม
ถ้าเกิดเราทำบ้านขายตรงนี้ได้เนี่ยแสดงว่าเราพร้อมแล้วแหละ
คุณผู้ชมคะ ทราบไหมคะว่าธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในช่วงนี้ ถือว่าเป็นพีทองเลยก็ว่าได้ โดยศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์เปิดเผยจำนวนที่อยู่อาศัยสร้างเสร็จจดทะเบียนทั้งหมดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ช่วงเดือนมกราคมถึงเมษายนมีจำนวน สองหมื่นเก้าพัน หน่วยด้วยกัน ซึ่งแบ่งเป็นคอนโดมิเนียม สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บ้านเดี่ยว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทาวน์เฮาส์ สิบเปอร์เซ็นต์ อาคารพาณิชย์ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แหม เห็นอย่างนี้แล้ว ถ้าเราได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ก็คงจะดี เพราะฝันที่จะเป็นอายุน้อยร้อยล้านก็คงไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วล่ะค่ะ โอ้ว้าว
อะไรคือสิ่งที่เราตัดสินใจสร้างบ้านขายก่อนเลยครับ
มันมีสองทริคครับ คือถ้าเกิดเรามามองในมุมตอนที่เราตอนนั้นก็คือเราเอ่อเป็นคนที่ไม่มีอะไรเป็นคนจนเนี่ย คือตอนนั้นเราอยู่ฝั่งตรงนั้นเนี่ยเราจะคิดคือคนส่วนใหญ่ที่ก้าวไม่ได้ก็คือจะคิดเล็กก็คือมันมันไม่มีแรงมาผลักให้ตัวเองข้ามเข้า
อืม กลัว
อ่าพอหลังจากนั้นเนี่ยเราได้อ่านศึกษามาเยอะ ทุกเล่มบอกให้เราอะต้องคิดใหญ่ เพราะถ้าเกิดคิดเล็กๆทำไปเดี๋ยวก็ตาย คือเป็นผมเป็นเป็นคนที่แบบว่าชอบลงมือกระทำถ้าเกิดคิดแล้วต้องทำให้ได้
โครงการแรก
ครับ
ในชีวิตครับของคุณเกมพื้นที่เท่าไหร่ใช้เงินลงทุนกี่บาทครับ
ก็ เอ่อตอนนั้นพื้นที่อยู่ประมาณหกสิบตารางวานะครับแล้วก็กะว่าจะสร้างบ้านก็คือเราคิดคำนวณดูแล้วเนี่ยมันน่าอยู่ประมาณล้านสี่ล้านห้านี่แหละผมก็ไปคุยกับแบงก์แบงก์ก็บอกว่าต้องการหนังสือรับรองเงินเดือนเอ่อต้องมี
อืม
statement จากตรงนั้นนะที่ผม ที่จะทำเนี่ยผมต้อง ต่ออายุไปอีกหกเดือนกว่าจะได้ทำเพราะว่าต้องมาเดิน statement เมื่อก่อนนี้ไม่เคยเดินตอนหลังเฮ้ยเอาเงินเข้าแล้วก็ไปยืมเงินอื่นมาเข้าเงินก็เข้าเพื่อพยายามเอาเข้าให้มันเยอะ
อืม
เงินลงทุนหนึ่งล้านห้าแสนบาทต้องเดินบัญชียังไงครับ
ครับ เอ่อตอนนั้นรู้สึกว่าขั้นต่ำเนี่ยมันจะต้องอยู่ประมาณสักสองสามหมื่นบาท
อืม
ครับ
ไม่ให้ต่ำกว่าสองสามหมื่นบาทนะครับเพราะว่าเขาจะคิดจาก ยอด รายได้เนี่ยคูณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเป็นกำลังผ่อนพอไปเดินเสร็จแล้วก็ขอหนังสือรับรองเงินเดือนว่าขอบวกค่าคอมมิชชั่นด้วยนะเงินเดือนบวกค่าคอมมิชชั่นอะไรเงี้ยเราก็ลองไปยื่นธนาคารดูแล้วพอผ่านไปประมาณเดือนกว่าๆเขาก็โทรกลับมาไอ้เรื่องของคุณผ่านแล้วนะเฮ้ย step แรกเราได้เราก็เลยไปหาช่างก็นัดวันแล้วก็แบงค์เนี่ยเขาก็ยอมจ่ายค่าที่ให้ก่อน
อืม
ครับ
นะครับแล้วก็เราก็สร้างไปเรื่อยๆ
บ้านหลังแรกของเราทำกำไรให้เรากี่บาทครับ
ครับ เอ่อผมขายไปผมลงทุนไปประมาณล้านสี่ล้านห้าก็ขายไปล้านเก้าก็ได้อยู่ประมาณสี่แสน
ค่ะ
สี่แสนบาท
ครับ
ครับกับธุรกิจแรกตอนนั้นรู้สึกไงครับเราต้องบอกว่าได้ประสบการณ์ในธุรกิจนี้ความรู้สึกมันเป็นไง
โอ้โห คือ รู้สึกมันเหมือนแบบว่า เริ่มแบบว่าคือมันมันฮึกเหิม
สว่างเลยสว่างเลยเออ
อ่ามันมันแบบเฮ้ยเฮ้ยเราเราเริ่มได้แล้วอ่ะมันจุดจุดเริ่มต้นเล็กๆที่เราแบบว่า เฮ้ยเราก็ทำธุรกิจได้นะ
คุณเกมครับเป็นนักธุรกิจจับเงินล้านครั้งแรกตอนอายุสามสิบและก้าวเข้าสู่การเป็นนักธุรกิจร้อยล้านเนี่ยไม่ทราบว่าตอนไหนครับ
ตอนที่เราเริ่มโครงการ อาคารพาณิชย์แล้วก็มาทำคอนโดคอนโดมิเนียม low-rise แปดชั้นนะครับเจ็ดสิบเก้ายูนิตตรงนี้เราก็ สามารถที่จะจับ ธุรกิจที่มันเป็นร้อยล้านได้ซึ่งผมคิดว่าไอ้ตรงจุดตรงนี้แหละ
อืม
หลายท่านก็คืออาจจะไม่ค่อยที่จะมองว่าเฮ้ย ไม่กล้าเข้ามาเห็นมูลค่ามันเยอะจริงๆคุณแค่ชนะใจตัวเองแล้วก็กระโดดลงมาทำเนี่ย
อืม อืม อืม
มันไม่ใช่เรื่องยาก
อย่ามัวคิดในเรื่องที่คิดไม่ออก ให้ถือศีลนั่งสมาธิ และวิธีแก้จะผุดขึ้นมา อนันต์ อัศวโภคิน เมื่อชีวิตต้องเข้าตาจน เผชิญหน้ากับมรสุมครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต อายุน้อยร้อยล้านของเรา มีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจอย่างไร จึงทำให้เขาสามารถสู้ชีวิต และประสบความสำเร็จได้ เช่นทุกวันนี้ พบคำตอบได้ช่วงหน้าครับ
พ่อเคยพูดมานานแล้วว่าถ้าเกิดพ่อไม่มีเงินหรือไม่มีอะไรเนี่ยไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวเขาจะไปอยู่วัดไปดูก็คือเขาเขาฆ่าตัวตาย
อายุน้อยร้อยล้านชวนคุณผู้ชมร่วมสนุกเมื่อดูรายการจบแล้วเข้าไปกดไลค์และตอบคำถามใน Facebook อายุน้อยร้อยล้านผู้โชคดีสิบท่านจะได้รับหนังสือไขรหัสขุมทรัพย์เงินล้านและไขรหัสรวยด้วยจิตอย่างรู้พร้อมลายเซ็นคุณสุวิจักษ์ศรีอาลีส่งตรงถึงมือคุณจากสำนักพิมพ์ Stock Tomorrow ค่ะ
คนที่จะก้าวจากก้าวแรกมาสู่ผู้ประกอบการหรือนักลงทุนเนี่ยคุณต้องมีความรู้จากที่ผมเป็นลูกกรรมกรแล้วเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้เนี่ยเมื่อไหร่ที่คุณชนะใจตัวเองได้เนี่ยคุณก็รวยอาศัยองค์ความรู้ที่มีสะสมมาเนี่ยคุณสามารถทำได้
กว่าจะประสบความสำเร็จจนสามารถพลิกชีวิตได้เป็นนักธุรกิจร้อยล้านดังฝัน แต่แล้วช่วงหนึ่งของชีวิตกลับต้องเผชิญหน้ากับมรสุมครั้งใหญ่ แต่เพราะอะไร อายุน้อยร้อยล้านของเรา จึงสามารถก้าวผ่านอุปสรรคในครั้งนั้นมาได้ ไปพบคำตอบได้ในช่วงนี้ครับ
น้องยิปครับคุณเกมครับผมคิดว่ากว่าที่คุณเกมเนี่ยจะมาเป็นอายุน้อยร้อยล้านเช่นทุกวันเนี่ยคงต้องฝ่าฟันอะไรต่างๆมามากมายเลยครับพอจะมีข้อคิดแง่คิดอะไรที่จะแชร์กับพวกเราชาวอายุน้อยร้อยล้านสักนิดไหมครับ
ค่ะ
คือตอนนั้นเนี่ยผม เอ่อ เริ่มทำธุรกิจจากบ้านหลังแรกเสร็จแล้วเนี่ยผมก็รับทำต่ออีก สามสี่ หลัง รู้สึกว่าจะเป็นประมาณหลังที่สามเนี่ยมันเกิดปัญหา ก็คือเหมือนพอเราสร้างบ้านเสร็จแล้วเนี่ย ตอนนั้นเนี่ย งวดสุดท้ายเนี่ยเขาไม่ยอมจ่ายเรา ก็คือมันเกิดจากตอนที่ว่า ความเข้าใจที่ต่างกัน เขาเขาไม่จ่ายเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยผมเริ่มทำธุรกิจที่ทางหนังสือด้วยตอนนั้นมีหนังสือด้วยมีธุรกิจหนังสือก็เหมือนว่าหนังสือก็รอพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ยเขาไม่จ่ายเนี่ยเงินผมช็อต ผมก็ต้องบอกกับพนักงานรุ่นนั้นนะครับทุกคนบอกว่าผมอยากร่วมธุรกิจกับทุกท่านนะแต่ผมไม่มีตังค์ที่จะจ่ายไม่มีเงินไม่มีสภาพคล่อง
ไอ้ความรู้สึกตอนนั้นเป็นความรู้สึกที่มันลำบากใจไหมมันผิดจากความฝันที่เราวาดเอาไว้ไหมครับ
มันมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเลย คือตอนนั้นเราคิดปัญหาเราคิดเราทำใจเผื่อว่าไม่ไม่เกิด
อืม
มันทำให้เราจิตใจเราเนี่ยหดหู่เลยตอนนั้น
ครับ
เงินแบบว่า ยี่สิบสามสิบบาทจะเติมน้ำมันรถมอไซค์ไปเนี่ยไม่มี
ครับ
จากจุดที่รู้สึกว่าอ่ะทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นแล้วด้วยนะ
ใช่ ครับ
คือเหมือนกับมันกำลังจะดีขึ้นแล้วเสร็จปุ๊บมันตกลงมาใหม่แล้วคราวนี้ตกลงมาแล้วเจ็บหนักกว่าเดิมด้วย
ใช่ ใช่ ใช่
พอพัวพันเกี่ยวกับเรื่องงานแล้วเนี่ยมันทำให้จิตใจเราไม่ค่อยดีมันมาพัวพันถึงเรื่องส่วนตัวด้วยไหมครับ
ใช่ ใช่ก็คือเหมือนตรงเนี้ยพอเอ่อ เรามีปัญหาตรงนั้นเนี่ยความรู้สึกตอนนั้นเนี่ย มันลดลงไป มันลดลงไปแล้วปัญหามันมันแย่ลงไปมันแย่ลงไปเอ่อเราก็ยิ่งจัดการกับมันแย่จนทำอะไรไม่ได้ต้องนอนเฉยๆนะครับจนนอนเฉยๆเสร็จช่วงนั้นเนี่ย พ่อของผมเขาก็เข้ามา มาหาผมเพราะตอนนั้นเนี่ยผมเปิดเคยเปิดร้านเกมให้เขาดูแลที่บ้านนอกตอนหลังเนี่ยมันมีลูกค้ามันมีคู่แข่งมาเปิดมันทำให้ลูกค้าเนี่ยถูกแบ่งไปมันก็เลยจะต้องปิดลงพอร้านปิดไปเนี่ยพ่อเขามาหาช่วงที่ผมตก
อืม
ชีวิตตกต่ำพอดีพอเขามามาที่นครสวรรค์เนี่ยเขาก็มาเห็นว่าเฮ้ยสภาพเราเนี่ยมันแย่เขาก็เลยบอกว่า เขาเคยจะให้มันเหมือนเครื่องรางของของขลังอะไรทำนองนั้น
อืม
จะให้ผมแล้วผมก็เลยบอกบอกเขาไปบอกว่าถ้าเกิดมันดีจริงอะพ่อก็คงรวยไปแล้วสินะครับแล้วพ่อตอนนั้นก็คือพ่อเคยพูดมานานแล้วว่าถ้าเกิดไม่ต้องห่วงพ่อนะถ้าเกิดพ่อไม่มีเงินหรือไม่มีอะไรเนี่ยไม่ต้องห่วงหรอกเขาพูดอย่างนี้ตลอด ว่าถ้าเกิดเขาไม่มีอะไรเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปอยู่วัด
อืม
นะครับแล้วหลังจากที่เขากลับไปสองสามวันเนี่ยทางน้องพ่อคือป้าผมเนี่ยเขาก็โทรมา บอกว่าพ่อเสีย ผมก็เลยต้องกลับไปไปดูก็คือเขา ศพพ่อยังอยู่ที่วัดอยู่เลยเขาฆ่าตัวตาย
จากถ้าจิตใจของเราเนี่ยมันถดถอยแล้วเนี่ยมันถดถอยลงมาอีกขนาดไหนครับ
มันมันมันก็แย่สุดๆนะ มันมันวัดยากด้วยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ ไม่ไม่สามารถมีระดับมาวัดแต่ถ้าเกิด คือมันสุดๆอ่ะ
ตอนนี้ความรู้สึกคือมันประดังเข้ามาเนี่ยทำให้เราถึงจุดต่ำสุดเสร็จแล้วเนี่ยเราก้าวขึ้นมายังไงที่ทำให้เรามาถึงนักธุรกิจทุกวันนี้ได้และประสบความสำเร็จนะครับ
อืม
ครับ
เราก้าวขึ้นจากจุดนั้นยังไงครับ
เอ่อพอพอพอผ่านเรื่องงานศพพ่อไปเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เริ่มมาศึกษาเรื่องของไอ้ธรรมะ ก็คือเหมือนว่าเราทำให้จิตใจเราสบายขึ้นอ่านก็คือเพื่อให้แบบว่าเราดีขึ้น
อืม
คนอื่นเขาก็แนะนำแล้วก็อ่านแนะนำพอเรานะแต่เราพอเราอ่านแล้วเราเริ่มฝึกตามเขาเขาบอกว่าเอ่ออยู่กับปัจจุบัน เอ่อกำหนดสติมีปัจจุบันอะไรเงี้ยไม่ยึดติด ลูกค้าก็เริ่มโทรเข้ามาบอกเนี่ยผมอยากจะเอ่อทำบ้านอะไรเงี้ยเริ่มเข้ามา แล้วก็ไปรับทำบ้านกับลูกค้าต่อ
อืม
แล้วก็รับทำต่อแล้วทำต่อไปเรื่อยๆแล้วเริ่มมาเป็นโครงการนะครับพอพื้นฐานเนี่ยตอนแรกเนี่ยเหมือนว่าคนที่จะก้าวจากก้าวแรกมาสู่ ผู้ประกอบการหรือนักลงทุนเนี่ยคุณต้องมีความรู้เพราะฉะนั้นคือผมสะสมมาครบแล้วแต่พอมาเจอปัญหาผมไปไม่รอดเพราะฉะนั้นคือผมก็เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นส่วนนะที่ว่าถ้าเกิดเราเรียนเก่งมากแค่ไหนหรือว่าเราจบด็อกเตอร์เนี่ยมันก็แค่จับความสำเร็จได้ส่วนหนึ่งมันไม่ได้ทั้งหมดหรอก
อืมอืม อืม
คุณทำแล้วคุณเจอปัญหาคุณก็ไปไม่ได้
คุณเกมครับในฐานะที่คุณเกมเป็นอายุน้อยร้อยล้านที่ผ่านเรื่องราวต่างๆมามากมายถ้าต้องให้กำลังใจคุณผู้ชมของเราจะบอกกับพวกเขาว่าไงบ้างครับ
หนึ่งแหละคุณต้องมีความรู้ พอคุณมีความรู้เสร็จแล้วเนี่ยมันเพียงพอไหม ซึ่ง สิ่งที่ผมกำลังทำไปเนี่ยมันไม่เพียงพอ นั่นก็คือเหมือนว่ามันเป็นเรื่องของ พลังงานจิตที่คุณจะต้องมาบริหาร เพราะถ้าเกิดคุณไม่สามารถที่จะชนะใจตัวเองได้เนี่ยคุณไม่มีทางรวยคือถ้าเกิดคุณเมื่อไหร่ที่คุณชนะใจตัวเองได้เนี่ยคุณก็รวย เพียงแค่คุณชนะใจตัวเอง คุณบอกกับตัวเองแล้วคุณตัดสินใจทำตามนั้นอย่างจริงจังและต่อเนื่อง อาศัยองค์ความรู้ที่มีสะสมมาเนี่ยคุณสามารถทำได้
ชาติกำเนิดเป็นสิ่งที่เราเลือกไม่ได้ แต่อนาคต เป็นสิ่งที่ทุกคนขีดเส้นได้ ลูกกรรมกรของเราในวันนี้ ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ด้วยจิตใจที่มุ่งมั่น ฝันให้ไกล และก้าวเดินไปอย่างแน่วแน่ สิ่งเหล่านี้คือเป้าหมายที่ทำให้เขาสามารถฝ่าฟันกับมรสุมชีวิตมากมาย สุวิจักร ศรีอารี
บนโลกนี้มีกี่ล้านคน มีเหตุผลกันกี่ร้อยอย่าง มีจุดหมายปลายทางแตกต่างกันไป แต่จะเหลือสัก